สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าวราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 เมื่อคืนเนี่ยราคาทองปรับตัวขึ้นแรงทีเดียวครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูข่าวแล้วก็ปัจจัยต่างๆ แต่ก่อนอื่นมาดูราคาเมื่อวานปิดกันนิดนึงนะครับไปเร็วๆเนี่ย เมื่อวานปิดไป ประกาศราคาไปทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ครั้งสุดท้ายก็ประมาณสักบ่าย 3:19 น.ทองคำแท่ง 96.5% เนี่ยราคาปิดไปที่ 28,100 บาท ส่วนราคารับซื้อคืนปิดไปที่ 28,000 บาทถ้วนครับ ฝั่งราคาทองคำรูปพรรณ 96.5% ราคาขายออกปิดไปที่ 28,600 บาท และราคารับซื้อคืนปิดไปที่ 27,500 บาทครับ ถ้าดูราคาย้อนหลังกันนิดหนึ่งเนี่ยราคาสุดท้าย 28,100 บาทของแท่งและรูปพรรณที่ 28,600 เนี่ย ราคาที่เอามาคำนวณเนี่ย 1,914 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐ ขนาดนั้นเนี่ยค่าเงินบาทอยู่ประมาณตัวเลขกลมๆก็ 31 บาทถ้วนแล้วกันนะมันก็แค่ 2 สตางค์นะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมานะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราไปดู ราคาวันนี้เลยเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยก็รอถึง 7 โมงเลยครับจะได้เช็คราคาทองคำแท่งออนไลน์ด้วยเลยนะครับ วันนี้เปิดตลาด 7 โมงเช้าราคาทองคำแท่งออนไลน์ของ Ausiris ล่าสุดนะ Gold Spot อยู่ที่ 1,945 เหรียญก็ปรับตัวขึ้นมาต่อจริงๆมันทะลุ 1,950 ครับคุณผู้ชมแล้วก็อ่อนตัวประมาณสัก 5 เหรียญนะครับจากช่วงตี 4ที่ผ่านมา ในขณะที่ ราคาทองคำแท่งออนไลน์ล่าสุดของ Ausiris นะครับ 96.5% เนี่ยทองคำแท่งเนี่ยขายออกบาทละ 28,300 บาท และ รับซื้อคืน 28,240 บาทซึ่งนะครับถ้าราคานี้ยังคงยืนต่อเนี่ยแสดงว่าราคาสมาคมอาจจะประกาศเท่ากันได้นะครับ 28,300 มันทำให้เมื่อวานที่ประกาศ 28,100 ในวันนี้นะครับราคาสมาคมอาจจะประกาศบวกขึ้นมา 200 บาทครับ ในขณะที่ราคารับซื้อคืนอยู่ที่ตอนนี้นะครับบาทละ 28,240 บาทครับ ฝั่งราคาทองคำแท่ง 99.99% ตอนนี้ขายออกบาทละ 29,334 บาท และ รับซื้อคืน 29,284 บาทครับ คราวนี้มาดูราคาทองคำเมื่อคืนกันนิดหนึ่ง อย่างที่ได้เรียนคุณผู้ชมไปนะครับราคาที่สมาคมประกาศเนี่ย ช่วงบ่าย 3 โมงเนี่ยก็มีนัยยะแล้วนะฮะที่เมื่อวานคลิปสุดท้ายเราเจอกันเพราะทะลุ 1,900 เหรียญขึ้นมาทะลุ 1,910 เนี่ยไปเทสแถวแถว 1,920 แต่ไม่ผ่าน แต่ช่วงที่เขาทะลุ 1,920 เนี่ยช่วงประมาณนะครับ 19 นาฬิกาพอดีนะครับก็ไปต่อยาวๆเลยนะครับและช่วงกลางคืนเนี่ยก่อนตลาดปิดไปนะครับตอนที่คุณเจอโรมพาวเวลมาประกาศ นะนโยบายอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยตอนนั้นก็เทส 1,950 อยู่ก็ผ่านนั่นแหละครับแต่ก็พอประกาศแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าคงดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยแต่ราคาทองก็ไม่ได้ลงมาก็ยาวต่อเลย อ่อนตัวเล็กน้อยในช่วงตี 4ปิดตลาดไปนะครับ 1,945 46 เหรียญล่าสุดนั่นคือในฝั่งของทองที่ปรับตัวขึ้นมาครับ ส่วนในฝั่งของค่าเงินก็จะได้เห็นตามรูป ขวามือของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับมีการปรับตัวอ่อนค่าของค่าเงิน US ดอลลาร์นะครับจากโลเดิมเนี่ยสักแถวแถววันที่ 22 ตุลาคมเนี่ยตอนนี้ก็กลับมาที่เดิมที่ 92 นะครับจุด619นะครับแต่สิ่งที่ไม่กลับมาที่เดิมคือค่าเงินบาทครับปรากฏว่ายังผิดปกติอย่างต่อเนื่องต้องใช้คำนี้ครับเอาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชี้ไปที่นะครับ31บาท20สตางค์เนี่ย กับตอนนี้เนี่ย เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมาทดสอบ31บาท25สตางค์เนี่ยก็รวมแล้ว45สตางค์ครับในรอบที่ผมบอกว่า2วันที่ผ่านมาแน่เท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆแล้วค่าเงินบาทเนี่ยโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยแกว่งไม่ควรเกินนะครับ10สตางค์ต่อวัน เนี่ย2วันปาเข้าไป45สตางค์นี่ก็ผิดปกติวันนี้ต้องดูฮะ ผมเชื่อว่าอาจจะมีนักข่าวในเมืองไทยนี่แหละไปทำข่าวกันกับเรื่องนี้กับคุยกับแบงก์ชาตินี่แหละครับว่าจะมีมุมมองหรือยังไงต่อเพราะนั้นเนี่ยถ้ากลับมาที่ตัวรูปมันก็ต้องปรับแนวรับแนวต้านกันต่อครับคุณผู้ชมครับมาตรการต่างๆเนี่ยต้องรอดูว่าเกิดอะไรขึ้นต่อหรือจะปรับกันยังไงจาก ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเดี๋ยวสัก 8 โมงตลาดค้าเงินเปิดเนี่ย ก็ต้องตามกันต่อครับแต่เบื้องต้นเนี่ยแนวรับก็ต้องขยับลงต่อครับที่30บาท65สตางค์และแนวต้านนะครับ30บาท85สตางค์นะครับเพราะนั้นเนี่ยเหตุหนึ่งเนี่ยมันก็ ยังรับได้อยู่นะครับในเรื่องความเป็นเหตุเป็นผลว่า US ดอลลาร์ อ่อนค่า นะครับแต่ค่าเงินบาทแข็งค่าแต่การอ่อนค่าของค่าเงิน US ดอลลาร์เขาอ่อนกลับมาที่เดิมนะครับ ในสัก 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ค่าเงินบาทเนี่ยหลุด31 บาทนะครับเพราะก่อนหน้านี้31 บาทคือแนวรับที่สำคัญของเงินบาทนะครับแล้วก็มาทดสอบมาโดยตลอดแหละ นะครับจะเป็น 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือตลอดเดือนที่ผ่านมาแต่ครั้งนี้ครับปรับตัวลงแล้วแต่ค่าเงินบาทที่แข็งเนี่ยเวลาทองขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นได้ไม่เยอะนะครับก็ได้เปรียบเสียเปรียบสลับกันไปนะครับสำหรับราคาทองคำในประเทศ นั่นคือภาพรวม 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับจากเมื่อเย็นวานที่เราเจอกัน คราวนี้นะครับสำหรับเช้าวันนี้เนี่ย ก็มาเริ่มกันที่จำนวนคะแนนเสียงนะครับหรือผลการเลือกตั้ง ของประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยล่าสุดก็ยังค้างติ่งอยู่เหมือนเดิมยังไม่มีรายงานอัปเดตนะครับเข้ามาแต่คุณโจไบเดนเนี่ยก็ขยับเข้าใกล้ที่จะได้รับชัยชนะไปทุกขณะ ล่าสุด264เสียงเท่าเดิมต้องการ270เสียงเพื่อจะชนะ President Trump เนี่ยตามมาที่214เสียงครับ ในขณะที่ดูเหมือนว่า ประธานาธิบดีเนี่ย ทางพรรคของคุณโจไบเดนเนี่ยเดโมแครตเป็นฝ่ายชนะแต่วุฒิสภาหรือสภาสูงเนี่ยครับ วุฒิสมาชิกตอนนี้เนี่ยทางฝั่งริพับลิกันเนี่ยมีคะแนนนำฮะ48-46 เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้หรือถัดจากนี้เนี่ยข่าวจะต้องเริ่มออกนะครับว่ามันไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดทั้งสองสภา มันจะมีปัญหาครับหลังจากนี้ในการผ่านร่างกฎหมายต่างๆนะครับเพราะมันจะต้องผ่านทั้งสองสภาครับในบ้านเขาเนี่ยทั้งสภาล่างก็คือสภาผู้แทนราษฎรและสภาสูงที่ ก็คือวุฒิสภาครับปรากฏว่าเดโมแครตครองสภาล่างสภาสูงรีพับลิกันครองนะครับทีนี้เราก็เอาเนื้อจากตรงนั้นนะครับมาดูข่าวประกอบความเข้าใจกันต่อพาดหัวข่าวยังคงอยู่ที่ผลการเลือกตั้งแต่เราก็ทราบกันไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่น่าจับตาดูต่อก็คือ ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยนะครับเนื้อความกับนะครับพาดหัวข่าวของทองที่ปรับตัวขึ้นมาทำจุดสูงสุดในรอบเดือนครึ่งหลังจากที่ยูเอสดอลลาร์อ่อนค่าลง ค่อยๆไล่ไปครับมาที่ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐก่อนเมื่อคืนนะครับ ปรากฏว่าความเห็นของคุณเจอโรมพาเวลเองเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจของสหรัฐเองเนี่ยนะยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำกว่านะครับก่อนการเกิดการแพร่ระบาดคือแย่กว่านั่นแหละครับแต่ก็ใช้คำว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีก็เลยบอกว่าไม่ค่อยกระเตื้องมากกว่านะครับก่อนการแพร่ระบาดซึ่งเป็นเหตุให้ตอนนี้ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยยังคงดอกเบี้ยต่อไปนะ ในขณะที่การพูดคุยกันนะครับหรือการประชุมกันของประธานธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐสาขาต่างๆเนี่ยนะก็ยังมีการ มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าตอนนี้ก็ยังมีความต้องการที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเพียงแต่ครับ ยังไม่ได้เกิดขึ้นในเดือนนี้หรือการประชุมครั้งนี้เท่านั้นเอง นั่นคือภาพรวมนะครับหรือข้อสรุปนอกเหนือไปจากการคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำ0ถึง 0.25% เช่นเดิม ฝั่งของธนาคารกลางแห่งชาติเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาดูราคาทองบ้างนะครับพาดหัวเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อในเป็นยังไงอย่างน้อยที่สุดที่ราคาทองขึ้นมามันขึ้นมาพร้อมกับตลาดหุ้นที่ขึ้นครับ เพราะนะครับตลาดหุ้นเนี่ยเขาคาดหวังว่าตอนนี้คุณโจไบเดนเนี่ยนะครับจะมีมาตรการหรือแพ็กเกจในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมากกว่าของ President Trump แน่นอนเพราะก่อนหน้านี้2หรือ 2.2 ล้านล้านเนี่ยตัวเลขนี้ยังเจรจากันไม่จบอย่างน้อยที่สุดนะครับเป็นความหวังนะครับผมย้ำเป็นความหวังก่อนนะที่พาให้ตลาดหุ้นขึ้น ทีนี้ถ้าจะกระตุ้นเศรษฐกิจ มันก็เรื่องเดิมครับพิมพ์เงินออกมาไม่สำรองทองเนี่ยทองคำเนี่ยก็บอกว่า ขึ้นมาเพราะเป็นความหวังเหมือนกันในการต้านอัตราเงินเฟ้อ นอกจากนี้เนี่ยตลาดยังมองว่าจริงๆแล้วการขึ้นมายังมีความเสี่ยงนะครับเพราะสภาสูงครับตอนนี้ริพับลิกันออกไปครอง ในอีกส่วนหนึ่งที่ตลาดอัปเดตมานะครับก็คือการคงดอกเบี้ยของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐนั่นแหละแต่ผมได้คุยไปแล้วในสไลด์ก่อนหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ย1และ2ครับเป็นเหตุและปัจจัยให้จากที่คุณโจไบเดนจะกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐก็ยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยต้นทุนในการกู้ยืมยังอยู่ในระดับต่ำมันพาให้หุ้นและทองเนี่ยปรับตัวขึ้นเพียงแต่ปกติก่อนหน้านี้ ถ้าหุ้นขึ้นเพราะเศรษฐกิจดีทองจะลงฮะแต่คู่นี้ไปด้วยกันตอนนี้ภาพ ของคู่นี้ที่ไปด้วยกันมันเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อาจจะทำให้อัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นทองเลยขึ้นตามมาครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คราวนี้เราไปต่อนะครับ ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานของทองบ้างเพราะขึ้นมาแรงทีเดียวเนี่ยปัจจัยพื้นฐานอย่างที่ได้เรียนไปแล้วก็เรารู้อยู่แล้วนะครับกองทุน SPDR เนี่ยที่สำรองทองคำมากที่สุดนะครับในโลกเนี่ยปรากฏว่าเมื่อคืนเช็คกันนิดนึงว่าไล่ซื้อกันหรือเปล่าเปล่าครับยังอยู่ในระดับ 1,252 ตันเท่าเดิม แบบนี้ไม่ค่อยดีครับคือเหมือนไล่ราคานะครับซื้อกันไปก่อนนะครับแล้วไล่กันไปก่อนแต่ปัจจัยพื้นฐานสำหรับทองยังไม่เข้า จริงๆมันก็พูดเหมือนกับตลาดหุ้นได้ครับเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานสำหรับหุ้นเนี่ยเข้าหรือยังยังฮะยังไม่มีการประกาศนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเลย นะครับและยิ่งสภาเนี่ยมันแบ่งกันครองระหว่าง Republican กับ Democrat เนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคนะครับในการผ่านร่างกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลับมาดูกราฟหรือว่า ผลสรุป ของดัชนีอย่างน้อยที่สุดตลาดหุ้นทั้ง3ตลาดของสหรัฐเมื่อคืนเนี่ยดาวโจนส์นะครับ NASDAQ และก็ S&P 500 เนี่ย อาทิตย์ที่แล้วลงไปเท่าไหร่อาทิตย์นี้เนี่ยล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาขึ้นมาเท่านั้นนี่คือกราฟิกนะครับเพียงแต่ การปรับตัวขึ้นมาโดยเฉพาะตลาด NASDAQ ที่ตอนนี้ทำ New High ไปเรียบร้อย S&P 500 ทำ New High ไปเรียบร้อยถ้าวันนี้ไม่ปรับตัวลดลงนะครับและคงภาพนี้อยู่เนี่ยตลาดหุ้นทำ New High ก็จริง แต่ดัชนีชี้วัดหรือโดยเฉพาะ Momentum Indicator เนี่ยปรับตัวลงนะครับแบบนี้มันคือสัญญาณการกลับตัวลงชนิดหนึ่ง เพราะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าสมมุติไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวงเงินที่ต่ำกว่าตลาดคาดการณ์นะครับ มันเป็นเหตุได้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยสัญญาณการกลับตัวลงถ้า RSI หรือดัชนีชี้วัดไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่เนี่ยมีโอกาสปรับตัวลง ทีนี้แหละครับกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วหุ้นปรับตัวลงก็แสดงว่าเศรษฐกิจแย่สิครับ เพราะนั้นเนี่ยมา ภาพต่อไปเนี่ยถ้าภาพนี้เกิดมันก็คือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงโดนเทขายลงมาได้ครับและจะเข้าไปที่สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำอย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ค่าเงิน US ดอลลาร์หรือแม้กระทั่งทองคำที่เขามองว่าคู่นี้เป็น safe haven ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ต้องตามดูต่อในเรื่องของตลาดหุ้น เท่านั้นยังไม่พอนะครับจริงๆแล้วปัจจัยพื้นฐานของตลาดหุ้นเองเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยก็ต้องบอกว่า แม้โดยเฉพาะทองก่อนนะทองก็รับข่าวว่าตัวเลขขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐเนี่ยประกาศออกมาเนี่ยมากกว่าที่คาดการณ์นะคือ 751,000 ตำแหน่งก็มากกว่าที่คาดไว้ที่ 740,000 ตำแหน่ง แต่ถ้าเทียบกับตัวเลขครั้งก่อนนะครับตัวเลขครั้งก่อนประกาศ 758,000 ตำแหน่งนี้ลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆอะทองควรจะลง เพราะเศรษฐกิจดีขึ้นถูกไหมครับ หุ้นเนี่ยขึ้นได้แต่ก็ไม่ควรจะเยอะ มันเป็นเขาเรียกว่า overprice ปัจจัยพื้นฐานทั้ง2ตลาดยังไม่เข้าครับนี่ต้องระวังฮะ นี่ต้องระวังต่ออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเอาเฉพาะทองเนี่ยกองทุน SPDR ต้องซื้ออย่างน้อยสัก5ตัน10ตัน ก็ลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้เนี่ยจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาหรือเปล่านะครับสำหรับปัจจัยพื้นฐานของทองคำก็คือกองทุน SPDR แต่ทีนี้เราไปกันก่อนนะครับว่าเอ๊ะเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสมันจะไปทางไหนต่อสำหรับวันนี้คืนนี้ 1 มาดูค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงมา เบื้องต้นยังไม่หลุดแนวรับเดิมเพราะฉะนั้นการพังยังไม่เกิดขึ้นหรือหลุดแล้วเนี่ยยังมีแนวรับที่ประมาณสัก 88.5 ยังไม่พังครับค่าเงินยังไม่พังและมันจะเป็นภาพเดิมหรือเปล่าก็น่าสนใจมากที่ ราคาเนี่ยนะครับปรับตัวลงมา และพอเห็นของถูกเนี่ยก็จะมีแรงซื้อนี่กราฟในระดับรายวันเลยนะครับ มันยังเป็นภาพนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเข้าไปดูลึกๆแล้วในเรื่องของ ตัวฟันฟลอเองแน่นอนเมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเงินทุนเนี่ยนะไหลออกจาก US ดอลลาร์เนี่ยก็อย่างน้อยที่สุดไปเข้าทองบ้างไปเข้าหุ้นบ้างแล้วก็ convert นะครับหรือเปลี่ยนแลกเปลี่ยนเป็นสกุลต่างๆเนี่ยส่งผลให้ทั้ง3สกุลไม่ว่ายูโร ปอนด์สเตอร์ลิงหรือแม้กระทั่งสกุลเงินเยนแข็งค่าหมดเลยครับและตอนนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณนะกลับตัวลงซะด้วยซ้ำมันแค่เข้าสู่เขตนะครับเขาเรียกว่า overbought คือซื้อกันเยอะ แต่ยังมีแต่อีกครับเราต้องเช็คให้หมดนะครับในส่วนของ US ดอลลาร์เนี่ยเมื่อวานที่คุยกัน ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับพอราคาปรับตัวลงมาแล้วเนี่ยทำราคาทำ new low แล้วเนี่ยตัว RSI เนี่ยนะครับจากจุดนี้เองเนี่ยต้องทำ new low ด้วย อย่าให้มีสัญญาณการกลับตัวขึ้นตรงนี้ผ่านครับ US ดอลลาร์ปรับตัวลงต่อในแต่อีก เพราะมีแต่อีกเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาดันเกิดเล็กๆตรงนี้ครับคุณผู้ชมที่ดันมาเห็นนะพอดีว่าตอนนี้เองเนี่ยเมื่อวานเทียบกันเมื่อวานสัญญาณเนี่ยโดนเขาเรียกเป็น false signal นะครับหรือสัญญาณไม่เกิดขึ้นไม่ใช่ false signal หรอกจริงๆก็คือว่าสัญญาณการกลับตัวไม่เกิดขึ้น แต่เมื่อคืนดันเกิดครับพูดภาษาชาวบ้านเลยไอ้แท่งนี้แหละครับมีการยกตัวขึ้นของ RSI นี่แหละครับทั้งหมดทั้งปวงถ้าไล่จากสไลด์ที่เรียบเรียงมาให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังดูเนี่ยทองขึ้นจริงถ้าโดยสรุปแต่ขาดปัจจัยพื้นฐาน US ดอลลาร์ลงจริง เงินออกไปหรือ convert ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินสกุลต่างๆก็แข็งจริงแต่ตอนนี้เขาเริ่มมีสัญญาณกลับตัว ขึ้นในราย time frame 4 ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาตั้งกลยุทธ์กันต่อนะครับแต่ก็ยังเป็นรูปแบบเดิมนั่นแหละไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเพราะอย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้ว่าแถวแถว 1,950 1,960 นะครับหรือกระทั่ง 1,940 เนี่ย มันเป็นดอยสากลฮะดอยเดิมดอยของฝรั่งดอยไทยอยู่ตรงนั้นเนี่ยขึ้นมาถึงแล้ว แต่และตลาดยังขาดปัจจัยพื้นฐานเพราะฉะนั้นนะผมมองลงไปมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาครับคืออ่อนค่าซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเขาปรับตัวลงมาเนี่ยนะครับมันมีอยู่2จุดที่เราจะต้องเช็คกันต่อดูคร่าวๆนะครับเอา worst case ก่อนเนี่ย 1,900 ไม่ควรจะหลุด วันการปรับตัวลงมา 1,900 ไม่ควรจะหลุดซึ่งถ้าหลังจากนี้มีแรงซื้อเข้ามาที่ 1,900 สมมุติก่อนนะ ดูภาพแบบคร่าวๆภาพใหญ่ก่อนเนี่ยและทองปรับตัวขึ้นไปได้นี้แบบนี้มันคือสัญญาณการกลับตัวขึ้นของทองหลังจากที่ปรับตัวเขาเรียกว่าไซด์เวย์ราคาไม่ไปไหนในรอบประมาณสัก3เดือนที่ผ่านมาหรือ1ไตรมาสเต็มๆครับตั้งแต่สิงหากันยาจนมาถึงตุลาคมครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คราวนี้พอได้ภาพคร่าวๆแบบนี้นะครับกลยุทธ์มันก็ไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมนั่นแหละครับคือ 1,950 ไม้ที่1ไม้ที่2มีกำไรแล้วก็ตามสบายครับ คือจะถือต่อก็ได้อันนี้ก็ไม่ห้ามแต่ถ้าสมมุติว่า ผมมองว่าตอนนี้มีโอกาสที่ราคาทองจะปรับตัวลงมาแล้วด้วยอะไร1ปัจจัยพื้นฐานไม่เข้าเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ SPDR ไม่ได้ซื้อ ข้อที่2นะครับ US ดอลลาร์เนี่ยมันมีเขาเรียกว่า bullish นะครับ bearish ครับขอประทานโทษ bearish convergence divergence คือสัญญาณที่จะปรับตัวแข็งค่าครับหลังจากนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า US ดอลลาร์แข็งค่าผมเชื่อว่าทองเนี่ยจะโดนแรงเทขายทำกำไรออกมานะครับ ทีนี้แนวรับเท่าไหร่พอเราเข้ามาถึงในรายแปลว่ากราฟลึกๆกันแล้วเนี่ย เบื้องต้นก็จะเป็นตัวนี้ครับ 1,930 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐ และ 2 ถ้าหลุดลงมาอีกครับ 1,900 นะครับก็จุดเดิมนั่นแหละที่เรา ไม้ที่ 1 ที่เคยเข้าไปก่อนหน้านี้ 1,915 เหรียญครับเป็นจุดที่2นะครับ2จุดนี้ทั้ง2จุดเนี่ยเลือกเอาเป็นไม้ที่ 1 ครั้งใหม่ถ้าสมมุติว่า ไม้ที่ 1 ในก่อนหน้านี้กับไม้ที่ 2 ที่คุณมาซื้อแถวๆนี้นะครับ1กับ2เทคตรงนี้แล้วเนี่ยก็เป็นไม้ที่ 1 ที่จะเป็นจุดที่จะพิจารณาเข้าครับไม่ใช่ไม้ที่ 1 ที่ 1,930 กับไม้ที่ 2 ที่ 1,915 นะครับต้องเป็นจุดเดียวกันครับจุดใดจุดหนึ่งและไม้ที่ 2 เตรียมไว้เผื่อเขาลงมาถึง 1,900 เหรียญครับนี่คือไม้ที่ 2สำหรับกลยุทธ์ของวันนี้สรุปนะครับสำหรับของโลกเลยนะ1กับ2ถ้าคุณถือต่อไม่จำเป็นต้องเข้าเพิ่มเพราะระยะกลางก็ยังมีโอกาสขึ้นไปต่อแต่ถ้าในมุมมองเนี่ยกำไรมันก็เป็นน้ำเป็นเนื้อเป็นหนังเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยออกก่อนครับพิจารณาทำกำไรออกก่อนแล้วอ่อนตัวหลังจากนี้ 1,930 1,915 เข้าไม้ที่ 1 ครับ 2 จุดนี้ ลงมาอีก 1,900 นะครับเป็นไม้ที่ 2 ที่ต้องเตรียมไว้หลังจากนี้เหมือนกันนะครับนั่นคือกลยุทธ์ของ Gold Spot ทีนี้มาพูดในส่วนของราคาทองคำแท่งนะครับในบ้านเราบ้างราคาทองคำแท่งออนไลน์ด้วยนะครับเพราะว่ามีค่าเงินบาทที่เป็นอุปสรรคนิดหนึ่งเมื่อคืนก็นั่งลุ้นอยู่ในใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่า 28,500 เนี่ยที่คุยกันไปเมื่อวานเนี่ยมันน่าจะถึงให้ออกกันได้สักหน่อยนะเพราะบางท่านก็ 28,200 เนี่ยเห็นราคาขายออก 28,300 ก็มันได้กรอบกำไรนิดเดียวนะครับมันก็ออกไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่างกลยุทธ์กันนะครับสำหรับราคาทองคำในประเทศโดยเฉพาะสมมุติว่าถ้าท่านเข้าไม้ที่ 1 ที่ 28,300 28,400 28,200 นี้ต้องถือต่อครับประกอบกำไรมันยังไม่ได้ครับค่าเงินบาทแข็งถึงแม้ราคาจะอ่อนตัวลงมาก็ไม่ต้องเข้าเพิ่มครับมันก็คล้ายๆกับ Gold Spot เมื่อสักครู่นะครับและถ้าปรับตัวขึ้นไปใหม่ในรอบใหม่ครับต้องลุ้นใหม่นะครับถึง 28,500 นะขายให้ได้แพงมากกว่านี้ดีกว่าแต่ในส่วนของท่านที่บางท่านที่ถืออาจจะเป็นไม้ที่ 2 หรือเป็นไม้ที่ 1 ก่อนหน้านี้ที่ซื้อกันที่ 27,600 27,800 ถ้าโดยพับพูดเร็วๆโดยสรุปนะครับราคาที่ต่ำกว่า 28,000 ถ้วนซื้อไว้จะเป็นไม้ที่ 1 หรือไม้ที่ 2 อันนี้พิจารณาขายได้ครับแล้วเขาอ่อนตัวลงมาใหม่เนี่ยเราค่อยกลับเข้าไปซื้อที่ประมาณสักดูในรูปเนี่ยผมไม่อยากได้ที่ 28,200 ครับเพราะค่าเงินบาทแข็งถ้ายังแข็งต่อเนี่ย 28,000 ถ้วนเลยครับเป็นไม้ที่ 1 ถ้าขายตัวนี้มาแล้วย้ำอีกครั้งนะครับถ้าใครเป็นไม้ที่ 1 จะถือต่อไม่ได้มีปัญหาครับถือต่อได้สถานการณ์ยังดีกับทองฮะคือเศรษฐกิจดูแล้วอ่ะหุ้นตอนนี้จากสัญญาณการกลับตัวทั้ง 2-3 ตลาดเนี่ยถ้าเขาไม่กระตุ้นเศรษฐกิจหุ้นลงแน่นอนนะทองก็ลงด้วยเพียงแต่ถ้าหุ้นลงแล้วเจอแรงเทขายออกมาบริษัทใดบริษัทหนึ่งล้มกันเป็นโดมิโนหรือล้มกันต่อเนื่องเนี่ยหุ้นเจอแรงเทขายมันก็ต้องหนีกลับเข้ามาเข้าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำๆและถ้าเมื่อไหร่นะครับเขามาไล่ซื้อกันที่กองทุน SPDR โดยเป็นปัจจัยพื้นฐานในที่เราดูกันเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกนะครับเพียงแต่ว่าพอเข้าไม้ที่1แล้วเราจะหลงเฮ้ยเดี๋ยวมันจะลงมาต่อเนี่ย คือเราถือไม้ที่ 1 อยู่ แล้วลงมาอีกเดี๋ยวเอาไม้ที่ 3 ไม้ที่ 4 เข้าให้หมดนี่แหละเอาละ 100%เนี่ยจริงๆอะผมห้ามไม่ได้อันนี้แล้วแต่พอร์ตการลงทุนของท่าน แต่ถ้าโดยกลยุทธ์บวกกับ psychology และบวกกับ money management นะครับอย่าเพิ่งใช้กระสุนตอนนี้ มันยังไม่ชัดเจนว่าทองจะขึ้นแบบ ไล่ซื้อได้เนี่ยพูดภาษาชาวบ้านเลยดีกว่า ขึ้นแบบว่าวันนี้ก็ขึ้นอาทิตย์หน้าก็ขึ้นอ่อนตัวสักหน่อยนะมีการรับแล้วก็ขึ้นแล้วก็ไล่กันไปต่อไม่ใช่แบบนั้นครับ สถานการณ์มันอยู่กับความหวังของตลาดโดยเฉพาะตลาดหุ้นที่ต้องการเงินนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยไม่พิมพ์ ไม่สำรองทองคำมาพูด dollar printing ไม่มีการสำรองทองคำครับและมันยังไม่ชัดเจนทุกตลาด ขึ้นมาด้วยความหวังนะครับ ถ้ามันลงถ้าไม่ความหวังไม่เป็นจริงเนี่ยหรือมันลงด้วยความจริงมันลงแรงเสมอสำหรับตลาดหุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุเดียวกันนะ ถ้าคุณถือไม้ที่ 1 ไม้ที่2เนี่ยอย่าเอาไม้ที่ 3 ไปเข้าครับ กระสุนต้องเตรียมไว้เสมอนะครับ แต่ถ้าคุณเข้าแล้วมีกำไรอยู่ในพอร์ตแล้ว ไม้ที่ 1 เตรียมลึกๆเลยครับ เพราะค่าเงินบาทแข็ง 28,000ถ้วนเลยครับ นะครับ 28,000ถ้วนมันจะต่างกับ Gold Spot นะครับ ไม้แรก 28,000ถ้วน ไม้ที่ 2 ถ้าปรับตัวลงมานู่น low เดิมมา 27,600สำหรับเช้าวันนี้ แบ่งให้หมดนะครับ จะถือต่อก็ไม่แน่น่าเกลียดสำหรับระยะกลางระยะยาว แต่ถ้าขายไปแล้วมีกำไรแล้วจุดเข้าซื้อจะต่างกันนิดนึงสำหรับ Gold Spot ทองโลก และราคาทองคำในประเทศครับ สำหรับช่วงเช้าเนี่ยนะครับภาพรวมทั้งหมดก็ได้เรียนไปแล้วนะครับ ต้องลากันไปก่อนแล้วนะ หมดเวลาแล้วนะครับ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่หลังจากสมาคมเปิดนะครับ ช่วง 10 โมง 11 โมงในช่วงสาย ช่วงนี้นะครับต้องลากันไปก่อน สวัสดี